รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ร่วมสนับสนุนโดย
เป็นลูกค้าเราเท่ากับช่วยสังคม ธนาคารออมสิน ธนาคารเพื่อสังคม ผู้ชมครับพบกับหมุนตามโลกและ Eyes on Globe ครับวันนี้เราอยู่กับท่านรองศาสตราจารย์ดรสมชาย ภคภาสน์วิวัฒน์นะครับ เรียกว่าโมเดลการพัฒนาเศรษฐกิจของจีนนั้นเป็นอะไรที่ปรับเปลี่ยนตลอดและไม่หยุดยั้ง non-stop progress progressive policies ในเรื่องของ economic policy นะครับวันนี้ท่านอาจารย์สมชายจะมาเล่าให้ฟังว่า ถึงเวลาปรับเปลี่ยนอีกแล้ว ทั้งที่เราเห็นว่าจีนนั้นพัฒนาไปไกลมากนะ คิดว่าจะแซงสหรัฐได้ภายในอีก สองสาม ปีข้างหน้าด้วยซ้ำนะครับ แต่เดี๋ยวมาฟังอาจารย์สมชายว่าทางกลยุทธ์ของจีนนั้น โดยท่านประธานาประธานาธิบดีสีจิ้นผิงนั้นปรับอะไรอีกเพิ่มเติม สักครู่กลับมาพบกับอาจารย์สมชายครับ เอาละครับผมจะพาคุณผู้ชมไปพบกับท่านอาจารย์สมชาย ภคภาสน์วิวัฒน์เรื่องของกลยุทธ์ของจีนที่ปรับอีกแล้วครับ ไปพบกับท่านเลยครับ สวัสดีครับท่านอาจารย์ครับ
ครับ สวัสดีครับ
อาจารย์ครับเราเห็นว่าจีนนี่พัฒนาแบบไม่หยุดยั้งจริงๆนะ และถึงวันนี้เนี่ย อาจารย์กำลังจะบอกว่ากลยุทธ์เดิมๆเนี่ยกำลังจะ die down หมายถึงว่ากำลังจบลงแล้ว แล้วก็มีมิติใหม่ขึ้นอีก ขนาดนั้นเลยฮะอาจารย์นะ
ใช่ครับ คือประเทศจีนเนี่ยครับเป็นประเทศที่ถือว่าอัศจรรย์
เออ เออ
เพราะว่าตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบแปด
อืม
ที่บอกสี่ทันสมัยนะฮะ
อ่าอ่า
จนถึงประมาณปี สองพันแปด
ครับ
แต่เอาจริงๆ จนถึงปีประมาณสักสองร้อยสิบสองกันแล้วกันนะฮะ
อ่า
อัตราการเติบโตของเขาเนี่ยเฉลี่ย สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อปี จากประเทศจนนะครับ กลายเป็นประเทศที่เขาเรียกว่าอะไรครับอันดับสองของโลกในแง่
อืม
ขนาดของ จี ดี พี
ครับ
นะครับไล่ตามอเมริกานะตอนแรกเมียบางคนอีก สองสาม ปี แต่ตอนนี้โดนทิ้งห่างไปบ้างแล้ว
เออ
นะครับเพราะว่าจีนขยายตัวช้าลงแล้ว
ครับ
ที่มันเป็นแบบนี้นะครับ
อืม
ก็มาเจอปัญหาว่า จีนเองนะครับได้ใช้เขาเรียกว่า พลังอำนาจของตัวเองอะ
อืม
เกลี้ยงเกือบหมดแล้ว
อืม
นะครับเพราะเขาจะอธิบายในทางศัพท์ภาษาเศรษฐศาสตร์ว่า total factor productivity
อืม
total factor productivity ในที่นี้หมายความว่าไงครับว่า
องค์ประกอบทั้งหลายโดยรวมอืม
บางครั้งนะครับ เราเนี่ยครับ
อืม
ทำอะไรจนกระทั่ง หมดแล้ว
อืม
พอหมดแล้วปั๊บเนี่ยต้อง reinvent แล้ว
เออ
แล้วก็ reinvent แล้ว
คิดสิ่งใหม่ๆขึ้นมาอีก
เพราะถ้าคุณไม่ reinvent นะฮะ
อืม
ในกรณีมันไปไม่ได้ต่อ เพราะจีนตอนนี้จำเป็นต้อง reinvent ถามว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับโมเดลเก่าที่ทำให้เขาขยายตัวได้ สิบเปอร์เซ็นต์ โมเดลเก่าเนี่ยสรุปง่ายๆ หนึ่ง เน้นเรื่องการส่งออก
อืม
นะครับทีนี้ส่งออกเนี่ยนะครับอันที่สอง ก็คือเน้นในเรื่องของ housing
อืม
กับตัวที่สาม investment อ่าอันนี้อธิบายง่ายๆ เพราะประเทศจีนเนี่ย ตั้งแต่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ เนี่ยผมไปประเทศจีนบ่อย
อืม
ตั้งแต่นั้นนะฮะ
ครับ
เฉินเจิ้นจากอะไรครับชายแดนเข้ามาไปแต่ละปีหนึ่งไปหลายครั้ง ไม่กี่เดือนไปปั๊บอ้าวตึกนี้ขึ้นละตึกนั้นขึ้นละตึกนั้นขึ้นละ
เออ
เป็นอัศจรรย์
ตึกเก่าๆนี่ทุบทิ้งหมด
อ่า
รื้อทิ้งหมด
ไฮเวย์อะไรต่างๆ
อ่า
ตลอดเป็นสิบสิบปีเลย
เออคือพัฒนาทุกปีที่ใหม่
เพราะนั้น ทุกตีทุกแห่งด้วย
เออ
จากชายทะเลมาสู่ภายใน
เออ
จากข้างล่างไปสู่ข้างบน อันนี้คือ investment สองเรื่องของอะไรครับส่งออก ที่เขาส่งออกได้เพราะค่าแรงเขาถูกอ่ะ
เออ
พอเปิดโลกาภิวัตน์เนี่ยโอ้โหใครต่อใครก็โอ้โหซื้อของจีนเยอะแยะมากเลยจนทั้งดุลบัญชีเดินสะพัดไอ้เดินดุลการค้าชนะอเมริกาเยอะแยะเลย เน้นส่งออก เพราะว่าค่าแรงมันถูก ตัวที่สามนะครับก็คือเอ่อเน้นเรื่องของอะไรครับจีนเน้นเรื่องของการส่งออก แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือเน้นเรื่อง housing เพราะฉะนั้น housing เนี่ยมีสัดส่วนประมาณสัก ยี่สิบห้าถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ของ จี ดี พี เลย
ครับ
เพราะฉะนั้นโอ้โห housing มันบริษัทใหญ่ๆโตมาก แต่ตอนนี้ทั้งสามตัวเจอปัญหาหมดเลย
อืม
ปัญหาข้อที่หนึ่ง คุณเจอปัญหาการกีดกันทางการค้าแล้ว
อืม
นะครับเพราะว่าเริ่มมีผลกระทบตั้งแต่สมัยทรัมป์ นะครับ
ครับ
สอง ค่าแรงคุณแพงอ่ะ
อืม
ส่งออกลำบากแล้ว ตัวที่สอง
ครับ
สาม infrastructure แล้วครับ สร้างจนกระทั่ง ชุมชนบางแห่งมีสนามบินนะฮะแต่ไม่เคยมีเครื่องบินลง
อืม
มีมีเครื่องบินลงแต่ก็ไม่มีลูกค้า นะครับ housing บางแห่งโล่งเลย เพราะฉะนั้นในกรณีนี้หมายความว่านะครับอยู่ในลักษณะที่
อิ่มตัว
มันเต็มตัวหมดแล้ว และที่สำคัญก็คือถูกอเมริกากับทางด้านยุโรปเล่นงาน เรื่องของเทคโนโลยีต่างๆเหล่านี้
ครับ
เพราะฉะนั้นในกรณีนี้มันเกิดปัญหาเรื่องภูมิรัฐศาสตร์ด้วย เพราะฉะนั้นในกรณีนี้ประเทศจีนจะทำยังไง เพราะฉะนั้นสีจิ้นผิงเข้ามาในปี สองพันสิบสอง
ครับ
ในฐานะเลขาธิการพรรค
ครับ
ปีต่อมาเพิ่มตำแหน่งอีกอันหนึ่งคือเป็นประธานาธิบดี และในตำแหน่งประธานาธิบดีอันนี้นะครับ เขาก็มีการวางยุทธศาสตร์นะครับ ยุทธศาสตร์ของจีนเขาเรียกว่านะฮะจงกัวเมิ่ง ความฝันของจีน หนึ่งในยุทธศาสตร์นั้นนะฮะมันก็มีทั้งด้านการเมือง ความมั่นคงนะครับ ตอนนี้เรามาพูดเรื่องเศรษฐกิจกันแล้วกัน
ครับ
หนึ่งในยุทธศาสตร์ของเขาก็คือว่าต้องการสร้างให้จีนเนี่ยยิ่งใหญ่ครับนะครับยิ่งใหญ่ทางด้านของความมั่นคง
ครับ
ยิ่งใหญ่ทางด้านการค้าด้านต่างๆเหล่านี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยที่เป็นปัญหาเพราะยิ่งใหญ่ทางด้านความมั่นคง ก็จะไปนะพัฒนาทหาร พัฒนาเรื่องกองทัพ ก็ไปกระทบกับทางด้านอเมริกา พัฒนาด้านของอิทธิพล Belt Road Initiative ก็ขยายอิทธิพลก็ไปกระทบกับตะวันตกเขาเช่นเดียวกัน แต่ที่ร้ายกว่านั้นคือภายใต้สีจิ้นผิงนั้น ต้องการที่จะเน้นความยิ่งใหญ่ของระบบคอมมิวนิสต์ตรงนี้แหละครับ ที่ทำให้ตะวันตกเนี่ยยิ่งไม่ไว้ใจเป็นระบบคอมมิวนิสต์เพราะตะวันตกขึ้นมาอีกหน่อยเราจะเป็นประชาธิปไตย แล้วเอาทุนนิยมเนี่ยอยู่ใต้คอมมิวนิสต์เอาทุนนิยมเนี่ยไปช่วย transfer เทคโนโลยี แล้วก็มาช่วยระบบคอมมิวนิสต์ช่วยทหาร อันนี้ก็เลยทำให้เกิดปัญหาขัดแย้งและทำให้อเมริกาเล่นงาน และทางด้านยุโรปก็มาเล่นงาน สิ่งที่เขาเล่นงานคืออะไรครับ อเมริกากับทางด้านยุโรปบอกว่าผมจะ de-risking de-risking คือคือผมจะไม่ได้ตัดคุณออก ยังมีความเชื่อมโยงหลาย ๆ มิติ ไม่เหมือนกับกรณีของรัสเซียเราจะ decoupling จะตัดออกมาเยอะแยะ แต่ของเราจะตัดออกในส่วนที่คุณเป็นอันตรายกว่าผม พูดง่ายส่วนที่เป็นอันตรายคืออะไรครับ High Technology เพราะว่าคุณเอา High Technology สามตัวนี้ไปพัฒนากองทัพ
เออ
ตัวที่หนึ่ง Semiconductor High End Semiconductor High End คืออย่างนี้ จีนทำด้าน Medium End ได้ Medium End ก็คือ ยี่สิบ นาโนมิเตอร์
ครับ
เขาเรียก legacy
ครับ
แต่ว่าทางด้านของ High End เนี่ย สองถึงสาม นาโนมิเตอร์
เออ
ไอโฟนของผมเนี่ย สาม นาโนมิเตอร์ครับ
เออ
หัวเว่ยเนี่ย เจ็ด นาโนมิเตอร์ ยังไม่ถึง
เออเออ
แต่ก็ตกใจเพราะว่าพัฒนาได้เร็วจาก ยี่สิบ เป็น เจ็ด เพราะฉะนั้นอเมริกากับยุโรปก็พยายามป้องกันนะครับด้านนี้
อืม
สอง ควอนตัมคอมพิวเตอร์ สาม เอ ไอ High End นึกออกไหมครับ
ครับ
ตรงนี้ก็จะเป็นปัญหาว่าทางด้านจีนเองคิดเลยว่าโมเดลใหม่ที่เขาทำเนี่ยจำเป็นต้องพึ่งพาพวกนี้
เออ
พึ่งพาแรงงานก็ไม่ได้โลกตรงนี้ เพราะฉะนั้นในกรณีเขาจำเป็นอย่างยิ่งนะครับก็ถูกกีดกันจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องพัฒนาจีน
ช่วยตัวเอง
มาถึงช่วยตัวเองแล้ว เพราะฉะนั้นโมเดลใหม่ที่ทางด้านของผู้นำจีนได้คิดถึงก็คือหนึ่งเน้นข้อแรกเลยนะครับ เน้นเรื่อง domestic domestic คืออะไรครับ เขาใช้ตัวนี้เริ่มเลยใช้คำว่า dual circulation dual circulation คืออะไรครับ เป็นทั้งสองทาง คืออะไรครับ เน้นภายในด้วย
ภายนอก
นะครับ ภายนอก ภายนอกไม่ได้ทิ้ง แต่ต้องเน้นภายในด้วย เพราะเน้นในนี้คือกระตุ้นการบริโภค ประเทศจีนเนี่ย saving เยอะนะ
เออ
เพราะฉะนั้นถ้ากระตุ้นตัวนี้ได้ก็เป็นตัวช่วย อันนี้ที่หนึ่งนะครับ
ประชากรเขามากหนึ่งในหนึ่งในสี่ของโลกอ่ะ
ใช่เยอะแล้วก็เป็น แล้วก็เป็นประเทศที่ saving เยอะ
เออ
นะไม่เหมือนเมืองไทยเราอะนะครับ
เออเออ
กับข้อสอง manufacture
เออ
คือจีนเนี่ยกำลังวางแผนสำคัญมาก ก็คือกลายมาเป็นเขาเรียกว่าอะไรครับ
ผลิตเลย
Amazon เฮ้ยงงว่า
อ๋อ โอ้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 
อเมซอนเนี่ยตอนแรกมันขายหนังสือใช่ไหม
เออ
เดี๋ยวนี้มันขายทุกอย่างที่ขวางหน้า ผมยังซื้อจากเขาหลายอย่างเลย
เออ
นะครับอะไรหลายอย่างนะครับซื้อจากอเมซอนไม่กระทั่งอะไรไส้ปากกาเดี๋ยวนี้ ไส้ปากกาบางแห่งนะฮะมันไม่มีขายในเมืองไทยแล้ว
อืม อืม
ผมต้องซื้อจากอเมซอน
อืม
มันขายทุกอย่างขวางหน้า จีนกำลังกลายเป็นอเมซอนในด้าน manufacture
อืม
อ่าคือจะทำทุกอย่างที่ขวางหน้า
อืม
นะครับและจีนจะเน้นที่ตรงนี้ แต่ตัวนี้ก็มีผลกระทบนะฮะพอทำด้วยนี้ขึ้นมาปั๊บเนี่ยนะครับมันก็จะมีผลส่งสินค้ามายังประเทศต่างๆ ต้นทุนถูกถูกประเทศไทยก็ถูกกระทบ
อืม
ก็ถูกโจมตีว่าคุณกำลังใช้ over capacity ระบายออก subsidize ทางด้านยุโรปกับอเมริกาก็ชักจะไม่พอใจ เราจะเห็นว่านะฮะรัฐมนตรีคลังของอเมริกาถึงก็บอกว่าจีนเนี่ยจะเป็นอันตรายเพราะอะไรกำลัง subsidize แล้วก็มีของน่ะไปอะไรครับไปบุกประเทศต่างๆ ทางด้านของอะไรครับทางด้านผู้นำของสหภาพยุโรปอุซูลาเฟนนะครับก็ออกมาพูดแล้วครับนะครับเฮ้ยจีนเนี่ยกำลังส่งสินค้าตัวหนึ่งนะมา subsidize หนึ่งในนั้นคือเรื่องอะไรครับรถรถไฟฟ้า เพราะฉะนั้นก็มีการนะครับเล่นงานซึ่งกันและกัน แต่จีนตอนนี้ก็กำลังทำทุกอย่างที่ขวางหน้า อันนี้อันที่สองนะฮะอันที่หนึ่งก็คือเรื่องของการบริโภคภายในสองตัวที่สามจีนกับอเมริการ่วมมือกัน คืออะไรครับ decarbonization
เออ
industry อุตสาหกรรมที่เกี่ยวข้องกับแก้ไขปัญหาโลกร้อน ซึ่งอันนี้ก็เลยฮั้วกับอเมริกาในการประชุม คอป ยี่สิบแปด
อ่า
เห็นนะฮะซึ่งจีนเองก็ถือว่าตรงนี้ แต่ขณะเดียวกันนะครับก็จะจีนก็จะบอกกับอเมริกาคุณน่ะ คุณก็มาเล่นงานผม เพราะว่ามีนโยบายหนึ่งของอเมริกาของไบเดนเนี่ยชื่อว่า Inflation Reduction Act ซึ่งฟังดูแล้วมันไม่เกี่ยวเลยใช่ไหมเพราะมันเกี่ยวข้องกับลด เงินเฟ้อ แต่เนื้อในของมันคือจะพัฒนา subsidize สินค้า Green Industry
เออ
ซึ่งอันนี้ยุโรปก็ชักโมโห เพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะขัดแย้งกับจีน เพราะพูดง่ายๆ โมเดลใหม่ของจีนนะครับนะครับขึ้นอยู่กับ สาม ตัว หนึ่ง. Domestic consumption บริโภค สอง. Manufacture
ครับ
สาม. พวก Green Industry
เออ
แล้วใน สาม ตัวนี้ก็จะมีกลุ่มที่เขาเรียกว่า Product Champion หนึ่ง นะครับเรื่องของ แบตเตอรี่ แบตเตอรี่นี่กำลังจะผลิตออกมาเยอะเลย
เออเออ
นะครับอันที่สองเรื่องของอะไรฮะ ทางด้านของพวกเซมิคอนดักเตอร์นะครับในกรณีนี้ก็จะมีการพัฒนาตับตัวที่ สาม ก็คือ Green Industry อันนี้คือ สาม ตัว แต่ขณะเดียวกันจีนก็จะมีการพัฒนาพวกที่เรียก
ครับ
Advanced Material นะครับมีการพัฒนาในเรื่องของอะไรครับ เรื่องของไอ้ไอ้ตัว เอ ไอ นะครับเพราะฉะนั้นจีนเองก็จะมีการเน้นพวกนี้ขึ้นมา แต่ว่าโมเดลของจีนเนี่ยจึงอธิบายง่ายๆ จีนจำเป็นต้องเปลี่ยนยุทธศาสตร์เนื่องจากแรงกดดันสองเรื่อง แรงกดดันอันแรกจากเรื่องของภูมิรัฐศาสตร์ แรงกดดันที่สอง โมเดลเก่าเนี่ยยังเป็นปัญหา เพราะโมเดลเก่าเนี่ยมันใช้จนกระทั่งวันนี้อสังหาริมทรัพย์ยังไม่ฟื้น สองหนี้สาธารณะไม่สาธารณะสามร้อยกว่าเปอร์เซ็นต์ คนตกงานที่จบปริญญาเนี่ยยี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์เกิดอะไรครับเงินฝืดอะ เห็นได้ยังครับ เพราะฉะนั้นในกรณีนี้ถามเลยจีนจะทำยังไง นะครับเพราะฉะนั้นจีนจำเป็นต้องปรับโมเดลใหม่ ปรับโมเดลใหม่เพราะว่าโมเดลเก่าเนี่ยใช้จนหมดเขาเรียก total factor เพราะโมเดลใหม่ต้องเน้น high end
อืม
เทคโนโลยี ซึ่งอันนี้จะต้องพัฒนาเองอะ
อืม
ซึ่งจีนกำลังเน้นตัวนี้มากครับเพราะว่าถูกอเมริกาถูกเล่นงาน
ครับ
ทีนี้โมเดลใหม่เนี่ยที่จะเกิดขึ้นเนี่ย มันอธิบายได้ครับนักเศรษฐศาสตร์บอกว่า โมเดลใหม่ที่จีนกำลังทำเนี่ยนะครับขณะที่กำลังทำอยู่เนี่ย นะครับอัตราการเติบโตจะต่ำแน่นอน เพราะว่าไอ้โมเดลใหม่เนี่ยนะครับนะครับมันไม่สามารถชดเชยกับปริมาณของคุณค่าของโมเดลเก่า เพราะฉะนั้น Morgan Stanley ถ้าอาจารย์จำไม่ผิดนะฮะอาจจะบอกเลย จี ดี พี จะลดลง ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี
อืม
จากปกติ
อืม
แล้วก็นัก เศรษฐศาสตร์บางคนก็บอกว่าจากนี้ไปเนี่ย จีนนะอัตราการเติบโตจะอยู่ที่ประมาณ สามเปอร์เซ็นต์
อืม
นะครับแต่ก็มีบางคนบอกว่าถ้าทำได้จริงๆคือ ห้าเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นโมเดลใหม่บอกได้เลยครับจะทำให้จีนอย่างน้อยที่สุดนะยังเติบโตได้ คือ สามถึงห้าเปอร์เซ็นต์
อืม
นะครับที่ว่ายังเติบโตได้ สามถึงห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยลดลงต่ำสุดใน ห้าสิบ ปี และจะเป็นอย่างนี้ไปอย่างน้อยที่สุดเป็น สิบ ปีเลย
อืม
เพราะว่าไม่สามารถชดเชยได้ แต่ถ้าเราดูโมเดลใหม่ของเขาเนี่ยฮะถ้าเขาสามารถพัฒนาได้ถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยถือว่าดี
อืม
เพราะว่าถ้า ห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยหมายความว่าเขาหลุดจากกับดักรายได้ปานกลางใน สองพันสามสิบห้า
อืม
เพราะตอนนี้จีนจะต้องพิสูจน์ว่าโมเดลใหม่เนี่ยจะถึง ห้า ไหม ถ้าไม่ถึง ห้า เขาก็จะไปอะไรครับไปหลุดไม่ได้ แต่จะ สามถึงห้า ยังไงโดยเฉลี่ยก็ยังสูงกว่าอเมริกานะถ้าจะว่าไปแล้วก็ข้อดีอย่างหนึ่งก็คือว่า
อืม อืม
สถานการณ์แบบเดียวกันเกิดในญี่ปุ่นตั้งแต่ หนึ่งเก้าเก้าศูนย์
ครับ
ปรากฏว่าญี่ปุ่นใช้เต็มตอนนี้ยังไม่เคยฟื้นเลย
เออ
คุณเห็นญี่ปุ่นไหมครับ
ครับ
หนึ่งเปอร์เซ็นต์ สองเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็ต้องยอมรับอย่างว่าโมเดลใหม่ของจีนเนี่ยก็เป็นช่วงหนึ่งที่จะช่วยทำให้จีนเนี่ยฟื้นตัว แต่ฟื้นตัวในอันลักษณะที่นะครับไม่เข้มแข็งเหมือนเดิม
อืม
สามถึงห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งอันนี้แน่นอนกระทบกับพวกเรากระทบกับโลกเพราะประเทศยิ่งใหญ่อันดับสองเนี่ยอัตราการเติบโตเศรษฐกิจลดไปครึ่งหนึ่งอ่ะ
อืมกำลังซื้อก็หดเลย
มันถึงส่งผลกับทั่วโลกปีที่แล้วเนี่ยท่องเที่ยวนะเห็นได้ชัดเลยของเราหวังจะได้มีคนจีนมาหกล้านคนเอาจริงๆสามล้านกว่า
อืม อืม
อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ให้เห็นชัดว่าจีนกำลังอยู่ในช่วงของการปรับตัวอย่างมโหฬารเลยเพื่อที่จะปรับให้สอดคล้องกับโลกแห่งการเปลี่ยนแปลงภูมิศาสตร์ปลดกับจุดอ่อนจุดแข็งที่ตัวเองนะครับกับความสามารถที่ใช้จนหมดแล้วในโมเดลเก่าครับ
อืม อืม แต่สามเปอร์เซ็นต์ห้าเปอร์เซ็นต์เขาก็คือหนึ่งล้านล้านเหรียญนะ ใช่ไหม
ใช่ครับ
จี ดี พี เขาสิบเก้าล้านล้าน
ครับแต่อีกส่วนหนึ่งที่เขาจะถูกกระทบ คนแก่มากขึ้น
เออ
นะจำนวนคนจะลดลงอ่ะนี่ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่จะกระทบเขา
อ่า ครับ aging society
ใช่ครับ เพราะว่าเกิดจากตั้งแต่ปีหนึ่งเก้าเจ็ดแปด
แต่คนจีนตอนนี้ตอนนี้ก็เริ่มเริ่มรณรงค์ให้ให้เพิ่มประชากรแล้วนี่
เริ่มตรงข้ามแล้วตรงข้ามฮะ
ใช่ไหมแต่ก่อนคุมคุมประชากร
ฮะ หนึ่งคนเนี่ยตั้งแต่
ครอบครัวละหนึ่งคน
ใช่ครับตั้งแต่สมัยนู่นนะฮะหนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบแปดแล้วมันมีส่งผล
อ่าสมัยเติ้งเสี่ยวผิงอ่ะอ่าอ่า
ใช่ครับแล้วตอนนี้จำนวนคนก็น้อยกว่าอินเดียแล้ว
อ่า ตอนนี้น้อยกว่าแล้วใช่ไหม
อ่าตั้งแต่ปีนี้
เออ
ครับ
พันสี่ร้อยกว่าล้าน
อ๋อตั้งแต่ปีที่แล้วหรือไงเนี่ยที่ที่ใช่
ของจีนนี่พันสี่ร้อยล้านอินเดียเกินแล้วฮะ
ใช่ก็อินเดียเกินแล้วกันเลยครับ
เพราะแต่อินเดียเขาไม่คุมกำเนิดใช่
อะไรฮะ
เขาไม่คุมกำเนิด
ครับเขาก็เป็นประเทศที่กำลังก้าวเพราะว่าประชากรเขาว่ายังยัง
เออ
ยังยังเรียกว่าไม่ใช่ aging อย่างในในของของประเทศไทยหรืออย่างของญี่ปุ่นหรือของจีนครับ
เออ เออ เพราะประชากรเขาไม่มีการคุม
ใช่ครับ
จะพูดเรื่องนี้สักนิดเสียใจเห็นแล้วไหม
อะไรฮะ
ตอนนี้ aviation industry ของจีนเนี่ย
อืม
ตอนนี้ launch นะบินบินแล้ววันในรัฐนะ
อ๋อ อ่าดีครับ
ซีไนน์ วัน ไนน์ เทียบกับ benchmark กับ Airbus สามสองศูนย์แล้ว
ใช่ใช่คืออย่างนี้
โอ้โหนี่ผมว่า
จีนเนี่ยน่าน่าน่าตื่นเต้นนิดนึงเก่ง
เออ
เขาทำ cruise แล้วฮะ
เออ
เพิ่งลำแรกนะ
เออ
เรือสำราญอ่ะ
เออ
เอ่อทำแล้ว
ครับ
แล้วก็ทำเรื่องเจ็ตไงฮะแต่แต่เป็นเจ็ตในระยะสั้นนะยังยังไม่ใช่แต่ก็ถือว่าเก่งมากอ่ะ
เออ เออ ก็บินในประเทศล่ะ
ใช่ครับอันนี้ก็คือ
ก็คือมันต้องต้องเริ่ม
ใช่
ให้เกิดการยอมรับก่อน
ใช่ครับและอีกอันหนึ่งเป็น signature เขาที่ผมลืมบอกเน้นเรื่อง อี วี
เออโอ้โหแต่แบบรถ
อี วี เนี่ยเขาก็ดีมาก
อ่า
นะครับยุโรปเนี่ย
เขาผลิตอี วี มากที่สุดในโลก
อีอายเลยคุณลองคิดดู
อืม
อี วี ในเมืองไทยอ่ะ สวยมากเลย
เออ
ล้านห้าล้านหก
เออ
ผมดูแล้วอย่างกับสามล้านนะฮะ
เออ
เพราะตัวเนี้ยน่ากลัวมากเพราะจีนเก่งมาก
เออ
แล้วเขาถึงมาเน้นเรื่อง อี วี
เออ
เน้นเรื่องอะไรครับแบตเตอรี่
เออ เพราะมันไม่ อี วี นี่มัน เจ้าตลาดคือเรื่องเรื่องแบตเตอรี่อย่างเดียว
ใช่
ใช่ไหม
ครับแล้วก็
กลไกไม่ได้มีอะไรมากซับซ้อน
ครับกับเน้นอีกอันหนึ่งคือธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับสีเขียวครับ ที่เขากำลังเน้นเทคโนโลยีพวกนี้เพราะฉะนั้นนี้ก็
Green Industry แต่เขาใช้ใช้ domestic consumption เขาใช้ได้ประโยชน์มากเพราะว่าประชากรก็เยอะ
ใช่ครับ
ใช่ไหมอาจารย์ฮะ เพราะนั้นการที่จะทำให้ตลาดเข้มแข็งหรือผู้ผลิตเนี่ยมีกำลังใจหรือว่า
ใช่
สร้างกำไรได้เนี่ย
ใช่
อยู่ที่ที่จำนวนที่ขายได้เพราะฉะนั้น
ใช่ครับใช่ครับ
consumption industry เขาทำได้
ใช่ครับ
ก็เหมือนญี่ปุ่นแต่ก่อนเขาเชิญชวนให้ใช้สินค้าเขาจนท้ายสุดก็ส่งออกได้ดี
ครับแต่ คนเขาก็น้อยใช่คือน้อยคือคือร้อยกว่าล้านใช่ไหม
คนก็ไม่น้อยคนก็น้อยมาร้อยล้านไหมฮะญี่ปุ่น แต่
แล้วก็ยังเป็นแก่จะเยอะมากเลย
เออ นี่พันสี่ร้อยล้านโอ้โห
ใช่
มัน เพราะนั้นก็ยังใช้หมากตัวนี้ได้สำคัญ
ใช่ครับแต่ปัญหาที่ตรง
อันนี้คือเป็นกลยุทธ์ใหม่ที่เขาเน้น
เน้นนะครับแต่ตอนนี้เขาก็เจอปัญหานิดนึงคือมี
เออ
saving จริงแต่ปรากฏว่าคนยัง
เออ
reluctant ที่จะลงทุน
เออ
reluctant ที่จะแต่ว่าไม่ reluctant ที่จะเที่ยวนะฮะ
เออ
ในส่วนต้องบริการเนี่ยคนจีนเอาเลย
เออ
เที่ยวของเขาแต่พอมาถึงการจับจ่ายใช้สอยอย่างอื่นยังไม่เคยดีค้าปลีกยังไม่เคยดีเพราะว่ายังไม่เคยมั่นใจเท่าไหร่
เออ เออ
อันนี้ก็เลยกระตุ้นยังไม่ได้เต็มที่ครับแต่ก็ถ้าเต็มที่ก็ได้มาอีกส่วนหนึ่งครับ
ไอ้ตัวที่ลังเลการใช้จ่ายซื้อสินค้าเนี่ยเพราะว่ายังไม่แน่ใจว่า
Deflation
เออยังไม่แน่ใจสถานการณ์
อ่าเพราะ deflation เนี่ยความหมายคืออะไรครับหมายความว่าเงินเฟ้อติดลบติดต่อกัน สามเดือนแต่จริงๆต้องมีมากกว่านั้นอัตราการเติบโตเศรษฐกิจติดลบด้วยของเขาก็ติดลบนะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นในกรณีติด
อืม
ในในในของเขาไม่ได้ติดลบนะฮะแต่หมายถึงว่าไอ้แก่ตัว
ครับ
อ่อนแรงลงแล้วก็ที่สำคัญก็คือว่าพอเป็นแบบนี้คนก็มีการวิเคราะห์เฮ้ยฉันยังไม่จับจ่ายใช้สอย เดือนต่อไปก็ถูกลง
อืม
อันนี้ก็กลัวว่าตัวเนี้ยจะทำให้เศรษฐกิจมันซบเซาขึ้นมา
ครับ
ไอ้ตัวที่เกิดไอ้ deflation เนี่ยคือความนี้แต่ในจีนขณะนี้ รัฐบาลก็พยายามกระตุ้น แต่ว่าในส่วนที่เกี่ยวกับการบริการหรือพวกท่องเที่ยวโอเค แต่ส่วนเรื่องของการไปซื้ออย่างอื่นนะยังไม่เคยยังมีประเด็นปัญหาอยู่ครับ
ขอเรื่องอเมริกาสักนิดหนึ่งก่อนที่ปิดรายการอเมริกาตอนนี้พยายามที่จะ ลดดอกเบี้ยเพราะจะใกล้เลือกตั้งปีหน้าประธานาธิบดีเนี่ยอาจารย์คิดว่ามันมีส่วนยังไงที่ทำให้ตลาดโลกมันผันผวน
ผมขอเรียนนะครับ ถ้าเรามองจากประชาชนบอกว่าให้ดอกเบี้ย แต่คุณนะครับเราจะอาจจะให้รู้ดอกเบี้ยที่เขาเราเข้าไปเข้าใจ ไม่ใช่หมายว่าเงินฝาก สองเปอร์เซ็นต์ เงินกู้ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ แบงค์ได้ ห้าเปอร์เซ็นต์ หรือ สิบ ไม่ใช่
เออ
กำไรของแบงค์จะเป็นมาเขาเรียกว่า เขาเรียกว่าอะไรครับตัว interest margin
ไอ้ตัวนี้ที่เรายัง ตอบตอบตอบคนไม่ได้สังคมไม่ได้สักทีนะแก้ปัญหากันเหลือเกิน
net interest margin จะได้มาจากมันนี้ มามันจะ มันจะตอบมันนี้เพราะของเราไปเข้าใจผิดนึกว่าแบงค์ได้กำไรจริงๆไม่ได้ไปแบบนั้น
เออ เออ เออเออ
ถึงขนาดมันได้กำไรจากตรงไหนเขาเรียกว่า ทางด้านของผลตอบแทนทางด้านเงินฝากนะกับเงินกู้หักลบเสร็จต้องหารด้วย earning asset
เออ
earning asset นี่เป็นต้นทุนออกมาเยอะเพราะฉะนั้นออกมาเท่าไหร่ครับ
เออ
สองจุดแปดแปด สองจุดแปดแปด
อืม
เนี่ยยังต่ำของอเมริกา
อืม
นะครับอเมริกาเนี่ยสามทั่วๆไปเราอันดับ ยี่สิบเอ็ด เพราะฉะนั้นไอ้พวกกำไรตรงนี้มันไม่ใช่ตัวเลขที่ออกมาเยอะอันที่สองนะครับก็คือว่าการที่แบงก์เนี่ยนะครับมีกำไรการบริหารแบงก์เนี่ยไม่ใช่ง่ายเพราะฉะนั้นหลายประเทศในยุโรปนะครับก็มีปัญหาเหมือนเราอะแต่ทางด้านรัฐก็คือปล่อยเพราะว่าพอเป็นแบบนี้ความไม่แน่นอนแบงก์จะต้องมีจุดแข็ง เงินกองทุนต่อสินทรัพย์เสี่ยงเพราะฉะนั้นนี้มันเป็นลักษณะนี้ที่สำคัญมากเพราะฉะนั้นสิ่งที่ต้องระวังและในวันนี้นะครับเราบอกว่าเงินเฟ้อเราต่ำบอกให้แบงก์ชาติลดคุณลองไปอ่านข่าวสิครับ อี ซี บี ออกมาเลยปีนี้อาจจะไม่ลดดอกเบี้ยที่ใครต่อใครคิดว่าดอกเบี้ยเพราะเขาบอกว่าความไม่แน่นอนในเรื่องภูมิรัฐศาสตร์ยังอยู่
อืม
เพราะฉะนั้นของเราเนี่ยมองด้านเดียวอ่ะ
อืม
คือมองว่าตรงตรงนี้ผมผมเกรงนะครับเพราะฉะนั้นที่สำคัญก็คือแบงก์ชาติ
เพราะส่วนมากมันอิทธิพลจากจาก
แบงก์แบงก์ชาติเนี่ยเขาเขาก็ต้องเขาจะต้องดูรอบข้างคือไม่ใช่ดูไงลดตรงนี้ปั๊บนะฮะแล้วก็จะเงินดอกเงินเฟ้อต่ำมันเจอปัญหาว่าเงินเฟ้อต่ำปั๊บอีกสักพักหนึ่งมันสูงตอนนี้แก้ลำบากคุณไปลดแล้วนะครับอันนี้เป็นส่วนที่สำคัญมากเพราะฉะนั้นนี่ก็เป็นส่วนที่เขาต้องดูต่อคนอื่นยังไม่ลดของเราลดแล้วส่วนต่างนี้จะกระทบกับอัตราแลกเปลี่ยนเพราะฉะนั้นผมไม่อยากจะพูดนะฮะว่าถ้าเรามองจากเราเองเอ้ยจากด้านนี้แต่ถ้าทางทางด้านแบงก์ชาติเขาก็ประกอบด้วยคนต่างๆนะครับเขาต้องมาดูรอบข้างอ่ะเพราะฉะนั้นกรณีสถานการณ์ความไม่แน่นอนนั่นสูงแต่เห็นได้ชัดนะทุกประเทศคล้ายๆกันประเทศที่มันเจริญนะครับ
จากนิวยอร์ก ใช่ไหมฮะ
รัฐบาลก็จะอะไรครับจะ เอาใจประชาชนประชาชนก็นั่นแต่จะต้องมีผู้ร้ายผู้ร้ายก็คือไม่เอาใจประชาชนแต่ต้องดูรอบข้างเพราะฉะนั้นแบงก์ชาติทำหน้าที่เป็นผู้ร้ายแต่ถูกต้องแล้วเพื่อที่จะไม่ให้สถานการณ์เกินเลยเพราะหลายประเทศเนี่ยเอาใจประชาชนถึงจุดหนึ่งเกิดปัญหาวิกฤตขึ้นมาได้เลยเพราะฉะนั้นนี้ผมก็คิดว่านะครับการที่แบงก์ชาติกับทางด้านเนี่ย
อย่างอาร์เจนตินาอะไรอย่างเงี้ยนะมีปัญหาไหมอืม
มีความเห็นแตกต่างกันโอเคแต่สิ่งที่ต้องระวังอย่าให้เกิดการเมืองเข้าไปอะไรครับแทรกแซงหรือเข้าไปทางด้านนี้ซึ่งอาจจะทำให้
แต่แต่ที่ผมเรียนถามอาจารย์นี่เพราะเป็นเป็นเป็นประเพณีปกติที่เขาจะต้องลดดอกเบี้ยช่วงประธานาธิบดีเพราะว่าคะแนนเสียง
ไม่จำเป็นเลยครับไม่จำเป็นเพราะว่าตอนนี้เงินเฟ้อนะครับที่หลายคนบอกว่าปีหน้าเนี่ยเงินเฟ้ออเมริกาลดคุณไปดู
ไม่จำเป็นใช่ไหม
อี ซี บี นะครับเริ่มที่จะชักจะเป็นห่วงเรื่องภูมิรัฐศาสตร์แล้ว
เออเออ
มีการออกมาเมื่อวานนี้เอง
ครับ
บอกว่าเฮ้ยคุณอย่าเพิ่งหวังนะ
อืม
นะแต่ผมคิดในในส่วนผมนะ
อืม
คิดว่าในที่สุดคงลด แต่ว่าไม่ใช่ตอนนี้นะลดทันทีเลยเพราะความไม่แน่นอนยังสูงอยู่
ครับต้องขอบคุณครับที่ให้ความกระจ่างสวัสดีครับอาจารย์ครับขอบคุณครับอาจารย์ครับ
ดีครับ
ครับคุณผู้ชมครับนั่นคือบทวิเคราะห์และมุมมองที่ แน่วแน่ยอดเยี่ยมของท่านอาจารย์สมชาย ภคภาสน์วิวัฒน์ครับอย่าลืมครับดูช่องห้ากดห้าและดูย้อนหลังได้ทาง Merit ที วี Fan Page ทั้งทาง Facebook และ YouTube วันนี้ผมลาไปพร้อมกับท่านอาจารย์สมชาย ภคภาสน์วิวัฒน์แล้วครับสวัสดีครับ
พระอาจารย์ครับ เราเกิดมาบนโลกใบนี้ เราควรใช้ชีวิตยังไงให้มีคุณค่าครับ
การใช้ชีวิตให้มันมีคุณค่านะ
ครับ
เราก็ต้องมีปรัชญาในการใช้ชีวิต
ครับ
ถ้าเราจะใช้ชีวิตอยู่ไปวันๆชีวิตของเราก็ไม่ได้ประเสริฐเลิศเลออะไรนะ
อืม
ก็เหมือนใบไม้ใบหนึ่งที่เกิดขึ้นมานะ แล้วก็เป็นสีเขียวเหี่ยวแห้งแล้วก็ร่วงหล่นลงสู่ดินแล้วจะใช้ชีวิตยังไงให้มันมีคุณค่า
ครับ ครับ
นักปราชญ์ท่านหนึ่งบอกว่าคุณจะใช้ชีวิตให้มีคุณค่าก็ต่อเมื่อ
อืม
คุณฝึกหัดพัฒนาตนให้เป็นเหมือนของสามสิ่งต่อไปนี้
ครับ
หนึ่งจงเป็นเหมือนบันได
อืม
สองจงเป็นเหมือนสะพาน
ครับ
และสามจงเป็นเหมือนตะเกียง
ครับ
จงเป็นเหมือนบันไดก็หมายความว่าจงใช้ชีวิตด้วยการเป็นคนที่ให้โอกาสแก่คนอื่นและสองก็จงเป็นดั่งสะพานก็หมายความว่าจงผูกมิตรวลาเมตตาทุกคน
ครับ
อย่าไปสร้างความขัดแย้งกับใคร
ครับ
และสุดท้ายก็คือทำตัวให้เป็นเหมือนตะเกียง
ครับ
ก็คือถ้าเรามีความรู้มีประสบการณ์
ครับ
นะจงแบ่งความรู้จงแบ่งประสบการณ์ของเรา
ครับ
ให้กับคนอื่นเหมือนกับว่าอย่าไปหวงแสงนั่นเอง
ครับ
นะ
ครับ
ฉะนั้นถ้าลูกอยากมีชีวิตที่คุ้มค่าทำตัวเป็นของสามอย่าง
ครับ
หนึ่งจงเป็นบันได
ครับ
สองจงเป็นสะพานและสามจงเป็นตะเกียง
ครับ
เอาไปทำนะลูกนะ
ครับ